เกิดมาแล้วก็ต้องสู้คือคำเพิ่นว่าอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง คันบ่หามื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่ฮู้หยังสิให้ลูกให้เต้ากิน ก็เลยต้องใช้คำว่าสู้เพื่อปลอบใจเจ้าของและให้กำลังใจเจ้าของตลอดมา หลังจากที่เมื่อคืนลงกรีดยางตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะพี่น้องเช้าขึ้นมาก็หยอดน้ำกรดทำภารกิจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็จะเตรียมข้าวของกลับบ้านค่ะ อาทิตย์นี้เฮาก็กลับบ้านตรงกับวันเสาร์ค่ะพี่น้องพอมาถึงบ้านแม่น้องมะนาวก็หาแนวกินแนวอยากค่ะพี่น้องหากินบ่ทันก็เลยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูเร่งด่วนข้าวเที่ยงของเฮาก็ฝากท้องไปกับก๋วยเตี๋ยวจานนี้ผู้ละถ้วยค่ะพี่น้องเลี้ยวเมืองสภาพบ้านค่ะพี่น้องบ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งก็เป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นลักษณะเล่นเฮือนหน่อยตามภาษาเด็กน้อยของน้องมะนาวนะคะมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะพี่น้องแซ่บๆนะคะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนั่งพักจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้องจักหน่อยก็จะฮอดเวลาไปรับน้องแตงโมแล้วนะคะน้องแตงโมก็เรียนวันเสาร์คือกันค่ะพี่น้องเป็นการเรียนพิเศษทุกเสาร์เลยค่ะแม่น้องมะนาวก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับเพิ่นค่ะพี่น้องมารับตั้งแต่บ่ายสามโมงยี่สิบนะคะขี่รถมาก็จะเกือบบ่ายสี่โมงแลงแล้วพอนั่งท่าสักพักหนึ่งนะคะ คุณครูเพิ่นก็จะปล่อยให้เด็กนักเรียนออกมาประมาณบ่ายสี่โมงแลงค่ะพี่น้องเห็นการใช้ชีวิตแบบนี้เป็นตายุ่งยากบ่ค่ะพี่น้องนะคะ มาแต่สวนยางก็ว่าตั้งไกลนะคะนั่งรถมารับลูกอีกก็ว่าตั้งไกลค่ะพี่น้องนะคะก็สู้ๆกันไปค่ะพี่น้องนะคะ เกิดมาแล้วก็ต้องสู้คือคำเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่มารับน้องแตงโมกลับบ้านแล้วนะคะแม่น้องมะนาวก็จะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมื้อนี้จะนึ่งปลากินกับผักสดค่ะพี่น้องนะคะผักของเฮาก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆเกือบจะเบิดแปลงแล้วล่ะค่ะพี่น้องบ่ทันได้มีเวลาเอาลงแปลงใหม่อีกผักแม่น้องมะนาวก็ปลูกมาโดนแล้วล่ะค่ะพี่น้องรสชาติก็อาจจะบ่ค่อยหวานปานใดนะคะ พี่น้องอาจจะมีรสชาติขมแหน่จักหน่อยแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ มือกล้องเฮาก็ถ่ายเซลฟี่แหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะ มาถ่ายให้แม่นะคะ เป็นมือกล้องของเฮานะคะน้องแตงโมนะคะ พี่น้องเห็นบ่ผักของเฮาสองสามกอค่ะพี่น้องก็พอได้เก็บกินเรื่อยค่ะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะนะคะ ตัดภาพมาเมืองปลาของเฮาค่ะพี่น้องปลาหนึ่งปลาของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ การเอือบการหยังก็ง่ายๆนี่แหละค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็หมักปลาทิ่มไว้ค่ะพี่น้องหลังจากที่ซื้อมาจากตลาดล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักใส่ผงนัวใส่เกลือจักหน่อยน้ำปลาจักหน่อยแล้วก็เอาขึ้นนึ่งเลยค่ะพี่น้องก็หมักทิ่มไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนี่แหละค่ะพี่น้องกับข้าวกับน้ำของเฮาแลงนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การสูตรการตำน้ำจิ้มอาจจะบ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วกับข้าวแลงเฮามื้อนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องหลังจากที่กลับมาจากสวนยางเมื่อยๆก็จะเฮ็ดกินซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องนึ่งปลากินกับตำบักถั่วแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ บักถั่วก็เป็นบักถั่วที่แม่น้องมะนาวปลูกเอง แล้วก็จะมีบักแตงโมหวานหวานๆกินนำข้าวแลงของเฮามื้อนี้ก็ซ้ำนี่ซ้ำแซ่บมาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันนะคะ คลิปนี้ก็ง่ายๆกินซ้ำนี่ล่ะค่ะ